บรรยากาศเหมือนประเทศไทยเลยนะคะ บรรยากาศเหมือนประเทศไทยเลย มี เครื่องบิน เครื่องบินหมุน <laughs> บรรยากาศเหมือนประเทศไทยเป๊ะเป๊ะ <laughs> ที่ยิงนะคะ ยิงแล้วก็ จะได้ตุ๊กตาเหมือนประเทศไทยเลยนะคะ เหมือนงานวัดนะคะ นี่เขาจะมี เหมือนกับรถนะคะ รถขาย เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็สามารถนั่งกินที่นี่ได้นะคะ เอา Do you know come for here?
No, he had go to the kermis
อ๋อ
with his friend.
He go he sell.
No, with a friend from the school.
อ๋อโอเคโอเค I think
Yes.
I think he go here.
No, no, no. He already, I think.
โอเค มาจาก ที่ว่าการอำเภอนะคะ วันนี้ได้บัตร ของคนเบลเยียมนะคะ อยู่ได้ห้าปีค่ะ อยู่อ่าอีกห้าปีก็ไปต่ออีกนะคะ
Okay.
แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ